น้องชายเขาขอเปลี่ยนเป็นงานวังนะครับ ผมก็เลยใส่ประตูวังเข้าไปนะครับ ประตูวังนารายณ์เข้าไปนะครับ ก็ที่แรกว่าน้องชายบอกว่าเอาใส่เป็นงานวังแล้วพี่ใส่ตามใจผมเลยใช่ไหมครับ แต่ผมก็ใส่ปางสามยอดไปแล้ว ให้คุณน้าให้พี่ชายพี่สาวไปแล้ว ก็รู้สึกเบื่อๆ <laughs> เลยใส่ประตูวังมั่งดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวมาลงเงากันได้จบงานครับ ได้จบงาน ประตูวังนารายณ์ครับผมปรับความสมดุลก่อน ครับมา ใส่เงากันดีกว่า ขอจบงานครับยังไม่จบขอใส่งานใส่เงา ก็จบงานแล้วครับ ก็ใส่ background สักหน่อยโอเคครับเดี๋ยวมาดูงานครับ ขอให้องค์นเรศคุ้มครองนะครับ อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญมากินข้าวนะ อากาศดีมากครับ นเรศคุ้มครองครับ ภาพจากงานวังนารายณ์นะครับ มีพระนเรศแล้วก็พระนารายณ์ด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดอยากบูชาก็ติดต่อมานะครับ โอเคครับผมเคลียร์งานให้น้องชายตำรวจก่อนครับ ดูงานครับ